สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่กับเรา สาม คนครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
มาติดตามเรื่องราวของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะเรื่องราวของอาร์เซนอลครับ โอ้โหหลังจาก
อืม
อืม
ที่ออกสตาร์ทฤดูกาลได้ไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็เรียกได้ว่าฟอร์มกำลังเข้าฝักเลย แล้วก็ขยับขึ้นมาจนอยู่อันดับ
ครับ
สี่ ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกได้แล้ว วันนี้ครับมีบทวิเคราะห์จากสื่อต่างประเทศครับออกมาเอ่อเหมือนกับบอกความเปลี่ยนแปลงของอาร์เซนอลนะว่าตอนนี้เป็นไปในทิศทางไหนบ้าง
อืม
และเขามีเรื่องไหนที่พัฒนาขึ้นจนมีโอกาสจบท็อปโฟร์ในฤดูกาลนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกัน แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อนนะครับ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับ
ครับ
มากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ อย่าลืมเติมความสดชื่นด้วยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับผม
ขอคำว่าอาเตตา
อาร์เตต้า and อาร์เซนอล
<laughs>
มีเพิ่มให้
ครับผมแล้วก็
สุดยอดสุดยอดมีแถมมีแถม
ฝากธนาคารกสิกรไทยด้วยครับ กับแอป K-Pass ครับ ก็มีโปรโมชั่นเอาใจคอเกมกาลีน่าครับ
อืม
เติมเกมบนเว็บไซต์เติมเกม ดอท คอม แล้วก็เลือกจ่ายด้วย K-Pass รับโบนัสไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีขั้นต่ำ ไม่จำกัดสิทธิ์ สามารถใช้ได้ทุกเกมของกาลีน่านะครับ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ แล้วก็ใครที่ยังไม่มี K-Pass สามารถดาวน์โหลด แล้วก็เปิดบัญชีธนาคารได้โดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ ฟีเจอร์ของ K-Pass อำนวยความสะดวกมากมายครับ ทั้งเติมเงินค่าโทรศัพท์ เติมเงิน e-wallet จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่ารถ ทำได้ทุก ทุกอย่างอย่าลืมโหลดมาใช้งานกันนะครับ
ครับไปเริ่มกันที่ผลงานของอาร์เซนอลณตอนนี้ก่อนเลยนะครับดูตารางคะแนนกันหน่อยนะครับอาจจะมีช่วงหนึ่งที่แพ้เกมเยือนมาติดๆกันนะครับแล้วก็เคยมีช่วงตอนเปิดซีซั่นที่แพ้สามนัดแรกช่วงตอนเปิดซีซั่นเนี่ยโอ้โหคนก็ตั้งข้อสงสัยนะครับว่าเอ๊ะหรือว่าจะปีนี้จะเป็นอีกปีหนึ่งที่อาร์เซนอลต้องพลาดโควต้าฟุตบอลยุโรปเพียงแต่ต้องยอมรับครับว่าผลงานระยะหลังมาเนี่ยอาร์เซนอลดีขึ้นจริงๆครับแล้วก็จากชัยชนะนัดล่าสุดที่ถล่มลีดส์สี่ประตูต่อหนึ่งเนี่ยแก๊งโฟคิดของอาร์เซนอลฟอร์มร้อนแรงกันขนาดเนี้ย ทำให้ชนะมา สาม นัดรวดแล้วนะครับของอาร์เซนอลแล้วก็อยู่อันดับ สี่ ของตารางคะแนนครับ มี สามสิบสอง แต้ม ตามหลังเชลซีแค่ หก แต้มเท่านั้นที่อยู่อันดับ สาม ส่วนอันดับ ห้า เป็นเวสต์แฮมนะครับ มี ยี่สิบแปด แต้ม ซึ่งเวสต์แฮมเนี่ยแข่งน้อยกว่าอาร์เซนอลนัดหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเวสต์แฮมชนะก็ยังไม่แซงอาร์เซนอลอยู่ดีนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้อยู่อันดับ หก ครับ มี ยี่สิบเจ็ด แต้ม ของแมนยูเนี่ยถ้าชนะรวดจะแซงได้ แต่แน่นอนครับว่าก็ไม่ง่ายเช่นกัน รวมไปถึงท็อตแนมฮอสเปอร์ที่เพิ่งแข่งไป
อืม
สิบห้า นัดนั่นเองครับ ของอาร์เซนอลนี่
อืม
อืม
ดีเกินคาดจริงๆ อันดับ สี่ แล้ว
ครับผมแต่ว่าเอ่อถ้าลงรายละเอียดนะเกี่ยวกับเรื่องของผลงานเนี่ยดูจากความพ่ายแพ้ก็ต้องบอกว่าแพ้หกนัดของอาร์เซนอลเนี่ยเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยหลังจากนี้นะในอีกยี่สิบเกมที่เหลือของฤดูกาลเนี่ยถ้าเกิดว่าคือจะบอกว่าตอนนี้ชะตาชีวิตก็อยู่ในมือของอาร์เซนอลเองถ้าเกิดว่าเขาทำผลงานได้ตามที่ตั้งเป้าเอาไว้ผมว่าโอกาสจบ
อืม
top four เนี่ยเผลอๆบางทีอาจจะแบบเป็นไปได้มากกว่าแมนยูมากกว่าเวสต์แฮมพวกนี้ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เรียกได้ว่าโมเมนตัมของอาร์เซนอลเนี่ยกำลังมา
อืม อืม อืม
นักเตะกำลังเล่นด้วยความมั่นใจอะไรต่างๆแล้วก็คืออีกอย่างนึงเนี่ยผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะนะคือมันเป็นการพลาดในช่วงต้นซีซั่นคือ
อืม
แพ้หกนัดเนี่ยสามจากหกนัดมันเกิดขึ้นในช่วงต้นฤดูกาลที่มันติดกันถูกไหมครับแต่ว่าหลังจากนั้นมันเหมือนเขาเรียกสติกลับคืนมาได้อาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้นะในฤดูกาลนี้
อืม
ครับ
ครับ แล้วก็ผมว่าบางคนก็อาจจะมองว่า เอ๊ะ อย่างสเปอร์เนี่ย จริงๆ ถ้าชนะอีกสามนัดรวดแล้วก็แซงได้เหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้มี ยี่สิบหก แต้ม คือสเปอร์เขายังแข่งน้อยกว่าอาร์เซนอล
อืม
สามนัดไง แต่ว่ามองในแง่ที่ว่าการที่อาร์เซนอลเก็บแต้มไปได้ก่อนอ่ะ ในขณะที่สเปอร์ต้องมาเก็บตามที่หลังอ่ะ มันก็เป็นความกดดันของสเปอร์เองเหมือนกันนะ ที่ต้อง
ใช่
ดูเป็นความกดดัน
พยายามเก็บให้ได้
อืม
ใช่
อืม
ดังนั้นก็ถือว่าสิ่งที่อาร์เซนอลทำเนี่ย ตอนนี้จากตอนแรกเราว่ากันถึงตอนต้นซีซั่นแล้วกัน ผมว่าหลายๆคนเริ่มตัดชื่อว่า เอ๊ะ อาร์เซนอลไม่น่าได้ลุ้น ยู ซี แอล นะ คืออย่างมาก
อืม
อืม
อาจจะยูโรป้า แต่ตอนนี้เราพูดเต็มปากเลยว่าเขาได้ลุ้นโควต้าสี่อันดับแรกจริงๆ
ครับ
อืม
แต่เพียงแค่ว่าต้องเคี่ยวไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ นะฮะ ซึ่งสื่ออย่างเทเลกราฟนะครับ ก็เป็นสื่อดังในอังกฤษ เขาก็ออกบทวิเคราะห์ให้ฟัง เขาให้มาสี่ข้อที่ว่าทำไมอาร์เซนอลเนี่ย ถึงกำลังเดินทางมาสู่ในทิศทางที่ถูกต้องแล้ว แล้วก็มีลุ้นจริงๆที่อาจจะได้กลับไปคว้าตั๋วศึก
อืม
ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีก นะครับ ข้อแรกนะครับ เขาบอกว่าเป็นเรื่องของการสานต่อฟอร์มการเล่นในช่วงเวลาที่ ที่ถูกต้องและยอดเยี่ยม ทำให้ขึ้นมาบี้หัวตารางได้
อืม
ได้ทันท่วงที อย่างที่เราพูดกันไปครับว่า คือในช่วง ช่วงที่ผ่านมาจะมีช่วง อ่ะ สามนัดแรกนะครับ ที่ผลงานไม่ดีใช่ไหม สามนัดแรกเนี่ยแพ้รวด แต่หลังจากนั้นยิงยาวไม่แพ้มา สิบ เกม
อืม
เขามีช่วงเวลาไอ้ สิบ เกมที่ว่านี่แหละ ทำให้อันดับมันเริ่มขึ้นมาก่อน
อืม
จากนั้นเนี่ยมีมาแพ้ในช่วง
ครับ
สาม จาก สี่ เกมเหมือนกัน ก็คือแพ้ลิเวอร์พูล แพ้แมนยู แพ้เอเวอร์ตัน ช่วงนั้นก็จะเจอกับคำถามเหมือนกันว่า เอ๊ะ อาร์เซนอลจะกลับไป loop เดิมหรือเปล่า แต่ก็
อืม
แต่ก็กลับเข้าสู่ฟอร์มการเล่นที่ดีได้อีกครั้งหนึ่ง ในช่วง สาม นัดหลังสุดเนี่ย เตะในระยะเวลาห่างกันเพียงแค่ แปด วันนะ เพราะว่าเข้าสู่เดือนธันวาคมเนี่ยโปรแกรมก็ถี่ สาม นัดที่ว่าเนี่ยชนะรวดเลยครับ ชนะเซาท์แฮมป์ตัน สามศูนย์ ชนะเวสต์แฮม สองศูนย์ ชนะลีดยูไนเต็ด สี่หนึ่ง ก็คือยิงได้หลายลูกเลย ยิงได้เกิน สอง ลูกทุกนัด แล้วก็เสียแค่ลูกเดียวนะครับ
อืม
จากจุดโทษที่ก็เป็นลาฟินยาที่ยิงเป็นจุดโทษเข้าไปนะครับ
อืม อืม
ครับ
พวกเขาเนี่ยมีสภาพทีมที่พร้อมมากๆ โชคดีด้วย แบบว่าจังหวะเนี่ยมาถูกต้องมาก หลายๆทีม อ่ะ อย่างเชลซี ลิเวอร์พูล หรืออีกหลายๆทีม เจอโควิดเล่นงานหนัก แต่อาร์เซนอลเนี่ยมีโชคเล็กๆด้วยตรงที่คนติดโควิดก็มีเหมือนกันนะ มีโลกองก้ากับปาโบมาลี แต่ว่าเขาบอกว่าก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมาก แบบว่าไม่ได้เสียหายอะไรมาก เพราะว่าสองคนนี้เป็นเกรดตัวสำรองอยู่แล้ว อีกคนนึงที่เจ็บนั่นก็คือโคลาซินัก
อืม
เท่ากับว่าสามคนที่หายไปของอาร์เซนอลในช่วงที่ผ่านมา เป็นตัวสำรองระดับท้ายๆทั้งนั้น ดังนั้นตัวจริงของพวกเขาลงได้อย่างต่อเนื่อง ก็เลยทำให้
อืม
รันฟอร์มยาวได้ตลอดนะครับ ในขณะที่คู่แข่งอย่างแมนยูนะครับ เจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในยุคของโซชานะฮะ ก็กว่าจะมาเป็นกุนซือใหม่อย่างราฟ รังนิกเนี่ย ก็ใช้เวลาตั้งไข่อยู่เหมือนกันนะ ก็ไม่รู้ว่าตั้งไข่แล้วจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะแบบยิงรันชัยชนะได้แบบยาวๆนะครับ ต้องรอดู ส่วนเชลซีที่อยู่อันดับเหนือกว่าอาร์เซนอล ก็เป๋เล็กๆมาแล้วเหมือนกัน เจอกับพิษโควิด สิบเก้า นะฮะ แล้วก็สื่อเขาก็พูดให้ฟังได้ว่าอย่าลืมว่าเชลซีเนี่ยนะ มีโปรแกรมแข่งขันเพียบไปหมดเลยนะครับ นอกจากสภาพทีมที่ไม่ดีตอนนี้แล้ว มีพรีเมียร์ลีก มีแชมเปี้ยนลีก มีลีกคัพ มี เอฟ เอ คัพ แล้วก็มีฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกอีก คือหลายรายการมากๆ ดังนั้นอาร์เซนอลเนี่ยเล่นในลีกอย่างเดียว โฟกัสเน้นๆ ตรงนี้ได้เปรียบมาก
อืม อืม
ผมว่าผมว่าโอเคแหละนะครับ ช่วงนี้อาร์เซนอลอาจจะมีคนติดโควิดน้อยก็จริง แต่เอาจริงๆอาร์เซนอลก็เคยเจอวิกฤตเรื่องโควิดมาเหมือนกันนะครับตอนต้นฤดูกาล
อืม
ถ้าใครจำกันได้มีช่วงหนึ่งที่พวกแก๊งกองหน้าติดโควิดกันกระจุย
อืม
แล้วก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ช่วงออกสตาร์ทของอาร์เซนอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมใช้คำว่าเขาก็เคยเจอกับปัญหานี้
อืม
แต่เขาผ่านมาได้ แล้วก็จุดหลักๆเลยก็คือไอ้เกมที่ถ้ามันเป็นรองจริงๆ คนคาดการณ์ว่าเป็นรองจริงๆ ถ้าแพ้อ่ะแพ้ก็ผ่านพ้นไป แต่พอกลับมาเล่นในเกมที่ต้องชนะ ส่วนใหญ่อาร์เซนอลไม่ค่อยไม่ไม่พลาดกับเกมที่ควรต้องชนะ
อาใช่
อืม
อืม
ใช่ เจอทีมที่เล็กกว่า
ครับผม
พวกเขาเก็บ เก็บ เก็บกินได้ เออ
ตบตบได้ใช่
ใช่ อาจจะต้องมองถึงเรื่องของการเสริมทัพเพิ่มเติมนะในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ด้วยนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าผมว่าถ้าได้นักเตะที่มีคุณภาพโดยเฉพาะในแนวรุกที่เราก็พูดกันอยู่ตลอด โอเคว่าในช่วงหลังๆมันเริ่มอาจจะดีขึ้น แต่ผมว่าถ้าเกิดมันมี อีกคนนึงเข้ามาช่วยเนี่ยแนวรุกอาร์เซนอลอาจจะดูอันตรายมากกว่านี้นะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเกมรับเขาเริ่มเริ่มมีทรงขึ้นเริ่มตั้งทรงขึ้นนะพวกแผง back four เนี่ยมันมันมีตัวหลักแล้วอะว่าสี่คนเนี่ยใครที่แบบจะเล่นร่วมกันได้นะครับอย่างเทียนี่มาเกาเยสเบนไวท์แล้วก็โทมิยาสุอันนี้คือเซตตัวจริงแต่ว่าแนวรุกเนี่ยต้องอย่าลืมว่าปัญหาของโอบาเมยองก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตของโอบากับอาร์เซนอลเนี่ยมันจบแล้วหรือยังถ้าเกิดว่ามันต้องตัดโอบาออกไปจากตัวเลือกเนี่ยมันก็จะต้องมีศูนย์หน้าที่เข้ามาแบ่งเบาลากาเซตในเรื่องของการยิงประตูด้วยอันนี้ก็เป็นการบ้านของบอร์ดบริหารไป
อืม
นะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้จุดที่สองที่เทเลกราฟวิเคราะห์เอาไว้ครับ ก็คือเรื่องของแท็กติกเนี่ยเขาบอกว่าในช่วงที่ผลงานดีแท็กติกอาร์เซนอลมีความยืดหยุ่นขึ้นครับทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับด้วยนะเหมือนกับมิเกลอาร์เตต้าก็ไปเจอแท็กติกที่มันเหมาะสมของแต่ละตำแหน่งครับแล้วก็มีการเล่นได้อย่างยืดหยุ่นเกมรุกไหลลื่นครับลงตัวทั้งหมายเลขสิบหรือว่าปีกทั้งสองข้างก็เริ่มประสานงานกันได้มีการเคลื่อนที่นะสอดประสานกันได้ยอดเยี่ยมเปิดโอกาสให้กับฟูลแบ็กเนี่ยได้เติมขึ้นมาทำเกมรุกด้วยส่วนเกมรับเนี่ยก็เยี่ยมไม่แพ้กันครับคู่กลางอย่างกรานิตชาก้าแล้วก็โทมัสปาเตรับมือกับลูกสวนกลับของคู่แข่งได้แบบอยู่หมัดเหมือนกับเริ่มที่จะเคมีเข้ากันแล้วสองคนนี้สิ่งที่พวกเขาต้องทำคือพยายามสานต่อครับฟอร์มวิธีการเล่นในลักษณะแบบนี้ให้มันมีประสิทธิภาพแล้วก็ยืดหยุ่นเอาไว้ให้นานที่สุดแล้วก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงทั้งอาการบาดเจ็บของนักเตะแล้วก็เรื่องของปัญหาโควิด
อืม ครับ
สิบเก้า ด้วยเพราะว่าในช่วงที่ฟอร์มตกๆไปเนี่ยเรามักจะเห็นเลยว่าไอ้พวกตัวหลักของอาร์เซนอลเนี่ยมันมันผลัดกันบาดเจ็บครับคนนี้เจ็บพอหายกลับมาคนนี้เจ็บ
อืม
ไปแทนมันจะสลับกันอยู่แบบนี้แต่พอช่วงนี้ขุมกำลังมันเริ่มกลับมาสมบูรณ์พวกเขาก็ทำผลงานได้ตามเป้านี่คือสิ่งที่อาร์เซนอลต้องพยายามเลี่ยงนะครับให้ทีมเนี่ยมันมันสมบูรณ์แบบนี้ต่อไป
อืม อืม
เหมือนว่าเหมือนหา balance ได้อะเออว่าแต่ก่อนอาร์เซนอลจะเป็นแบบส่วนใหญ่นะ
อืม
ก็คือบุกจ๋าแต่เกมรับมีปัญหา
อืม
ถูกไหมครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยคือข้อที่สองที่เทเลกราฟเขาเน้นก็คือมันหาจุดลงตัวได้ก็คือเกมรุกก็คือยิงได้เยอะเหมือนเดิม แต่เกมรับเสียน้อยลง
อืม
ทางที่ต้นฤดูกาลเรายังตั้งคำถามถึงเบนไวท์กันอยู่เลย
ใช่
ถูกไหมแต่ว่าตอนนี้เบนไวท์ดีขึ้น
ใช่
ประตูที่ซื้อมาใหม่แอรอนแรมสเตลก็ลบคำสบประมาทได้เยอะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มัน balance ทั้งเกมรุกและเกมรับเป็นสิ่งที่ทำให้อาร์เซนอลฟอร์มดีขึ้นจริงๆนะครับ
ครับ
ทีนี้ครับมาดูข้อที่สามครับที่อาร์เซนอลพัฒนาขึ้นนะครับ จนมีลุ้นจบ top four นะครับ ก็คือเรียกฟอร์มแข้งที่เคยฟอร์มหลุดให้กลับมาเล่นดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปัญหาสำคัญของอาร์เซนอลก็คือมีผู้เล่นฟอร์มแย่อยู่ในทีม แล้วก็พวกเขาแก้ได้ตรงจุดนะครับ คือโอเคแหละ โอบาเมยองโดนโดนแบนอยู่นะครับ เรื่องเกี่ยวกับระเบียบวินัยที่อ่าเขา ไปเยี่ยมคุณแม่นะครับ แต่ว่ากลับมารายงานตัวไม่ทันตามที่กำหนดไว้ก็โดนยึดปลอกแขนกัปตันทีมนะครับ แล้วก็ลากาเซตเนี่ยต้องทำหน้าที่เป็น senior ในสนามแทนโอบาเมยอง ซึ่งลากาเซตที่เหมือนกับว่าสัญญาก็เหลืออีกไม่เยอะด้วย คนก็มองตอนแรกว่าเอ๊ะจะมีอนาคตหรือเปล่า
อืม
แต่ลากาเซตก็ถือว่าคว้าโอกาสนี้เอาไว้ได้
<chuckles>
ทั้งในมุมของการเป็น senior ให้กับน้องๆแทนโอบาเมยอง แล้วก็เรื่องของ senior เกี่ยวกับฟอร์มในสนาม สื่อบอกว่าลากาเซตป่วนคู่แข่งไปทั่วสนามเลยครับ แม้จะไม่ได้ยิงติดต่อกันเยอะมากมาย แต่ว่าเชื่อมกับเพื่อนแล้วก็แอสซิสต์ให้เพื่อนได้ดี นอกเหนือจากอเล็กซองลากาเซตที่ถือว่ากลับมาฟอร์มดีแล้วนะครับ
อืม
อีกคนหนึ่งที่ฟอร์มดีแบบดูแบบคืนฟอร์มแบบน่าตกใจก็คือกรานิตชาก้า เล่นแบบมีความมั่นใจมากๆในซีซั่นนี้ ทำผลงานจนทำให้เราเข้าใจว่าทำไมสโมสรถึงไม่ยอมขายเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แล้วก็การจับคู่กับโทมัสปาเตก็ลงตัวมากๆ พอเขาเจ็บยาวไปหายกลับมาทำให้แดนกลางอาร์เซนอลแน่นขึ้นจริงๆนะครับ สองคนหลักๆก็คือชาก้ากับลากาเซต
อืม
แต่ว่าผมใช้คำว่าอันนี้คือสิ่งที่ทำได้ดีอยู่แล้ว ถ้าเกิดเขาสามารถเคลียร์ปัญหานอกสนามโอบาเมยองแล้วดึงโอบาเมยองกลับมาได้อีกคนผมว่าจะดีขึ้นกว่านี้
เออ จะยิ่งครบกว่านี้
อืม
ใช่
อืม อ่ะ ก็เห็นภาพชัด มาดูข้อ
ครับ
สองจุดสี่ บ้าง ผมว่า สองจุดสี่ มันเป็นข้อที่สามารถเชื่อมไปกับ สองจุดสาม ได้นะครับ สองจุดสี่
อืม
ข้อ สี่ เนี่ยก็คือพัฒนาดาวรุ่งให้เก่งขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะฮะ
อืม
คือเอาไอ้พวกฟอร์มไม่ดี ฟอร์มดีได้แล้ว ยังสามารถสิ่งที่แบบว่าเราพูดกันถึงอาร์เซนอลชุดนี้คืออย่างที่โบ๊ทบอกว่าอะไรนะ อ่า สี่ดาวรุ่งโบ๊ทเรียกว่าอะไรนะ
โฟคิด โฟคิด
อ่า โฟคิด โฟคิด แต่ว่าถ้าเมืองนอกเนี่ย
คู่แข่งโฟคิง
เออ เมืองนอกก็จะเรียก young gun นะ
อืม
คือดาวรุ่งของ
อ๋อ
The Gunner อะไรแบบนี้ หรือแบบพวกดาวรุ่งนะครับ
ครับ
อาร์เซนอลชุดนี้เต็มไปด้วยดาวรุ่งพรสวรรค์ที่แบบรอวันเติบโตพัฒนาไปเรื่อยๆหลายคน คนล่าสุดที่ขึ้นมาเลยนะก็คือ อ่า มาร์ตินเนลลี่ ที่จริงๆขึ้นชุดใหญ่มานานแล้วล่ะ ซื้อมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าเพิ่งได้รับโอกาสในช่วงหลังหลังจากที่โอบาโดน โดนโทษแบนในภายในทีมไปนี่แหละ ทำให้ได้รับโอกาส แล้วก็
อืม
ทำผลงานในช่วงหลังได้ดีจนแบบหลายคนเริ่มจับตามองว่า หรือนี่จะเป็นดาวรุ่งอีกคนหนึ่งที่ถูกปั้นขึ้นมา เหมือนกับพวกบูกาโยซาก้า อายุ ยี่สิบ ปีนะ เอมิสมิธโลเนี่ยก็ ยี่สิบเอ็ด ปี โอเดกาดที่ซื้อมาเมื่อซัมเมอร์นี้ก็ ยี่สิบสาม ปี คือเป็นแก๊งดาวรุ่งที่แบบโอ้โหเล่นกันได้อย่างลงตัวมากๆ ระบบการเล่นของอาร์เซนอลเนี่ย เทเลกราฟบอกว่ามีการเคลื่อนตัวไปรอบๆสนามเลย แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งโอเดกาดเนี่ยที่เล่นเป็น playmaker คือจุดศูนย์กลาง แล้วก็เคลื่อนที่เปิดทิศทางเปิดการเคลื่อนที่กันได้ดีมากๆ อ่ะ อย่าง
อืม
ในลูกที่สี่เนี่ย ลูกนี้เป็นลูก สี่หนึ่ง เนี่ย ทางเทเลกราฟเขียนชมเลยว่าการเคลื่อนที่ลูกนี้คือโอเดกาดชะลอจังหวะ แล้วก็ปล่อยให้ตัวอื่นวิ่งสอดหาตำแหน่งกันได้ยอดเยี่ยมมาก คือเล่นกันแบบสวยงามมาก สวนกลับ หรือจะเป็นการให้บอลหนึ่ง หนึ่งสอง ทำบอลชิ่ง เล่นบอลจังหวะเดียว เล่นกันได้แบบลงตัว แล้วก็เหมือนมีทีมเวิร์กที่ดีอ่ะ เข้าขารู้ใจ ตรงนี้แหละจะเป็นจุดสำคัญ
อืม
คือเป็นส่วนผสมคือสี่ดาวรุ่งที่เราว่ามาผสมกับ ผสมกับอ่า senior คนหนึ่งก็คือลากาเซตแล้วมันดูลงตัวมากๆในตอนนี้ เหมือนพวกเขาหาจุดลงตัวเจอแล้วเนี่ย
ครับ โอ้โห
แล้วรูปนี้นี่คือผมไปเจอมาในอินเทอร์เน็ตนะ ก็เครดิตก็ตามภาพเลย เท่มากฮะ
โฟคิง
โอ้โห
โฟคิด
โฟคิดกับโฟคิงนะ
คือ
เออ
เอาจริงๆผมมองอาร์เซนอลตอนนี้สถานการณ์ไม่ได้แตกต่างจากสิ่งที่บาร์ซ่ากำลังกำลังใช้งานอยู่เลยนะ นั่นก็คือตัวหลักครึ่งหนึ่งของทีมอ่ะเป็นนักเตะดาวรุ่งทั้งหมดเลย
อืม
อารมณ์ก็คือคล้ายๆกันนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าของอาร์เซนอลเนี่ยบางบางคนมันมันรักษารักษาฟอร์มของตัวเองมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว อย่างสมิธโลอ่ะก็ตั้งแต่ซีซั่นก่อนถูกไหมครับ ที่แบบเริ่มเปรี้ยงป้างขึ้นมา
ซาก้าด้วย
ใช่บูกาโยซาก้าก็ด้วยก็อีกเป็นอีกคนนึง
อืม
แล้วผมรู้สึกว่าพอมันได้โอเดการ์ดเข้ามาแล้วมันเป็นโอเดการ์ดในเวอร์ชั่นที่เริ่มเริ่มพัฒเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเขามากขึ้นเนี่ย ผมว่ามันมันยิ่งกลมกลมกลมกล่อมขึ้นนะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าคือเด็กพวกเนี้ยบางทีอ่ะมันมีความแกว่งในเรื่องของอารมณ์นะครับ เรื่องของการแบกรับความกดดันอะไรต่างๆ ซึ่งมันต้องถูกเติมเต็มด้วยผู้เล่น senior แต่ผมยังมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยขาดผู้เล่น senior ที่สามารถเป็นจุดยึดเหนี่ยวให้กับบรรดาดาวรุ่งของอาร์เซนอล อันเนี้ยสำคัญนะ คือเรามองมาที่อาร์เซนอลคือคือเขาเขาเป็นทีมที่ไม่ได้มีใครที่แบบดูดูเป็นแบบคนที่สามารถปกป้องน้องๆได้เหมือนกับเป็น senior อาวุโสที่แบบคอยให้คำแนะนำอ่ะ จริงๆมันควรจะเป็นโอบาเมยองถูกไหมครับ แต่โอบาเมยองกลายมาเป็นมามีปัญหาแบบนี้อ่ะผมก็กำลังกำลังรู้สึกว่ามันจะต้องมองไปที่ใครบางคนหนึ่งที่จะต้องขึ้นมาเป็นกัปตันให้ได้ต้องมาเป็นแบบจุดยึดเหนี่ยวให้กับน้องๆภายในทีมให้ได้ แล้วเอ่ออันนี้ที่พูดกำลังโยงไปที่เรื่องของปลอกแขนกัปตันทีมที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่ว่ามันควรจะไปตกเป็นของใคร ถ้าเกิดว่าไม่ใช่โอบาเมยองแล้วที่จะสามารถนำพาพวกดาวรุ่งแบบเนี้ยให้มันให้มันผ่านช่วงของอารมณ์ไปได้
อืม อืม
อันนี้ผมเห็นด้วยนะ ผมรู้สึกว่าผมดูอาร์เซนอลตอนนี้เล่น มันให้ feel เหมือนเหมือนช่วงที่อาร์เซ
คะนองนะ
อืม
เหมือนช่วงอาร์แซนเวนเกอร์คุมที่เปลี่ยนผ่านจากไฮบิวรี่มาเป็นเอมิเรตสเตเดียมก็มีการขาย
อา ๆ
star ไปหลายคนตอนนั้นนะครับ แล้วแกนหลักของทีมเป็นพวกดาวรุ่ง พวกฟาเบรกัส ทีโอวาลคอต อาบูดิยาบี พวกเนี้ย พวกแก๊งวัยรุ่นของอาร์เซนอลที่ฟอร์มดีมากๆ แต่มันต้องหาตัว senior สักคนสองคนจริงๆนะมาเป็นมาเป็นโครงหลักในการที่จะทำให้ช่วยกระตุ้นให้นักเตะเหล่านี้ฟอร์มสม่ำเสมอ
อืม
ถูกไหมครับ ถ้าเกิดมันมีแบบนี้เข้ามา ผมว่าอาร์เซนอลจะดีขึ้น เพราะว่าเด็กๆเหล่านี้ถามว่าดีพอพาอาร์เซนอลติด top four ได้ไหมได้ แต่แน่นอนครับ
อืม
ทีมระดับอาร์เซนอลมีการลงทุนอนาคต เขาต้องหวังมากกว่านั้น ถ้าเกิด
ใช่
หวังให้นักเตะเหล่านี้พัฒนามีประสบการณ์เก่ามากขึ้น แต่อย่าลืมครับว่า สองสาม ปีข้างหน้า แก๊งพวกนี้ก็ยังไม่ได้มีใครเกิน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะ มันต้องมี senior
อืม
ใช่
เข้ามาช่วยจริงๆ ถ้า ถ้าเกิดได้ senior เข้ามา น่าจะเป็นปีหน้าซัมเมอร์หน้า
อืม
ได้เข้ามาสักคน สองคน แล้วรอพวกนี้เติบโตไปเรื่อยๆ
ใช่
ผมว่ามันจะยิ่ง balance ในเรื่องของ squad มากขึ้น
อ่า
อืม
แต่ถ้านับเอา เอาเบื้องต้นเนี่ย เมื่อกี้เราก็จะเห็นว่าคนที่สวมปลอกแขนชั่วคราวก่อนยังไม่ได้ประกาศแบบทางการว่าจะยึดถาวรไหม นั่นก็คือลากาเซต ซึ่งก็ถือว่าเป็นซีเนียร์นะ
ใช่
แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าระยะยาวเป็นยังไง
อืม
แต่เบื้องต้นเขา
สัญญา
แล้วยังไม่รู้
ก็ดูมีวัยวุฒิ
จะหมดไง
จะต่อสัญญาด้วยหรือเปล่า
ใช่แต่ว่าไอ้ที่สื่อเขาพูดพูดกันที่เราเคยเจาะประเด็นกันไปหลาย
อืม
หลาย หลาย หลายเทปแล้วเหมือนกัน เมื่อสัปดาห์ก่อนที่เราก็บอกว่า เอ่อ คนที่เป็นแฟนบอลเชียร์กัน หรือพวกกูรูฝั่งอาร์เซนอลเชียร์กันก็คือทางคีแรนเทียนี่
เทียนี่
อันนี้ก็ต้องรอดู คนนี้ก็อายุประมาณ ยี่สิบ กลางๆ ก็กำลังดีเหมือนกันนะ
อืม
แต่ผมแอบมี มี sense ว่ะว่าโอบาเมยองที่หลุดหลุดไปเนี่ย เห็นแก๊งเด็กๆพวกนี้มันเล่นกันดีเนี่ย แล้วแบบโหแบบโอบาเมยองต้องคิดว่าเฮ้ยค่า senior แต่ข้าทำอะไรอยู่วะ แต่เด็กๆพวกนี้มันเล่นกันตั้งใจ passion มันมา ผมแอบคิดนะว่าเดี๋ยวโอบาเมยองจะกลับมาได้
อืม
โดน drop
อืม
อืม
โดนอาร์เตต้าเล่นบทลงโทษทางวินัยไป
อ่ะ
ผมแอบคิดว่าโอบาจะกลับมาได้เหมือนกัน
เอางี้สรุปเลยแล้วกัน คิดว่าตอนนี้ดูจากทิศทางของอาร์เซนอลพวกเราคิดว่าอาร์เซนอลมีลุ้นท็อปโฟร์ประมาณไหนแบบเต็มตัวหรือว่าแบบเปอร์เซ็นต์หรืออะไรอย่างงี้เราลองสรุปกันได้ไหม
สี่ห้าหกไม่น่าเกินนี้ผมว่า
อืม
ผมว่าไม่ไม่น่าเกินนี้สี่ห้าหกน่าจะทำได้สำหรับอาร์เซนอลถ้าถ้าเป็นอันดับห้าอันดับหกก็คือก็ทรงตัวกลางๆแต่ถ้าได้ถึงอันดับสี่หรืออันดับสามถือว่าเป็นโบนัสซึ่งตอนนี้ผมว่าก่อนเริ่มฤดูกาลอ่ะคนอาจจะไม่ได้คาดหวังเยอะแต่พอมันขึ้นมาขนาดนี้คนจะคาดหวังบ้างไม่แปลกแล้ว
โอ้
อืม
ใช่
ผมว่าแฟนปืนเมื่อเห็นทีมเล่นแบบนี้ลุ้นได้ท็อปโฟร์
ใช่
อืม
เห็นเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
ครับผม
อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เรื่องราวของอาร์เซนอลก็ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราอีกรอบนึงครับ
ครับ
น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับ
อืม
คอบอลคอช้างคอเดียวกัน แล้วก็ธนาคารกสิกรไทยด้วยนะครับ กับแอป K Plus ครับ เอาใจแฟนเกมการีน่าครับ เติมเกมบนเติมเกม ดอท คอม แล้วก็จ่ายด้วย K Plus รับโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีขั้นต่ำไม่จำกัดสิทธิ์ใช้ได้ทุกเกมนะครับ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด
อืม
ธันวาคมนี้ แล้วก็ใครยังไม่ได้โหลด K Plus อย่าลืมดาวน์โหลดมาใช้งานนะครับ ทำธุรกรรมทางการเงินได้ ครอบคลุมทุกอย่างเลย ไม่เสียค่าธรรมเนียม แล้วก็เปิดบัญชีธนาคารได้ด้วยนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ
ครับ
นี่คือทั้งหมดของเจาะประเด็นวันนี้ครับ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ให้กับรายการเราเหมือนเดิม แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้เราสามคนรวมถึงทีมงานทุกคนครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์ เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนาม สวัสดีครับ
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 สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ